สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์คริสตจักรแสงสันติภาพและ ศาลาธรรมแสงสันติภาพคลองหลวงทุกท่าน ดิฉันจิตรรัตน์ชินวร ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนการเฝ้าเดี่ยว ประจำวันที่ 9 ธันวาคม ปีคริสตศักราช 2020 ในพระธรรมโรม บทที่ 15ข้อที่ 22 ถึงข้อที่ 33 ด้วยกันนะคะ ให้เรามาอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าไปด้วยกันค่ะ นี่คือเหตุที่ขัดขวางข้าพเจ้าไว้ไม่ให้มาหาท่าน แต่เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าไม่มีกิจที่จะต้องอยู่ในแว่นแคว้นเหล่านี้ต่อไป ข้าพเจ้ามีความปรารถนามาหลายปีแล้วที่จะมาหาท่าน เมื่อข้าพเจ้าจะไปประเทศสเปน ข้าพเจ้าจะแวะมาหาท่านทั้งหลาย เพราะข้าพเจ้าหวังว่าจะได้พบท่านขณะที่ไปตามทางนั้น และเมื่อได้รับความบันเทิงใจกับท่านทั้งหลายบ้างแล้ว หวังว่าท่านจะช่วยจัดส่งให้ข้าพเจ้าเดินทางต่อไป ขณะนี้ข้าพเจ้าจะ ขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม เพื่อช่วยสงเคราะห์ธรรมิกชน เพราะว่าพวกศิษย์ในแคว้นมาซิโดเนียและแคว้นอาคยา เห็นชอบที่จะเรี่ยรายเงิน ส่งไปให้แก่ธรรมิกชนที่ยากจนในกรุงเยรูซาเล็ม พวกศิษย์เหล่านั้นพอใจ ที่จะทำเช่นนั้น และความจริงพวกเขาก็เป็นหนี้ธรรมิกชนเหล่านั้นด้วย เพราะว่าถ้าเขาได้รับคนต่างชาติเข้าส่วนในการ ฝ่ายวิญญาณจิต ก็เป็นการสมควรที่พวกต่างชาตินั้นจะได้ปรนนิบัติศิษย์เหล่านั้น ด้วยสิ่งของฝ่ายเนื้อหนัง เมื่อข้าพเจ้าไปส่งผลทานนั้นมอบให้แก่พวกเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าพเจ้าก็จะไปประเทศสเปนผ่านตำบลที่ท่านอยู่นั้น และข้าพเจ้ารู้ว่า เมื่อข้าพเจ้ามาหาท่านนั้น ข้าพเจ้าจะมาพร้อมด้วยพระพรอันบริบูรณ์ของพระคริสต์ พี่น้องทั้งหลาย โดยพระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้าของเรา และโดยความรักของพระวิญญาณ ข้าพเจ้าวิงวอนขอให้ท่านช่วยอธิษฐาน พระเจ้าด้วยใจร้อนรนเพื่อข้าพเจ้า เพื่อให้ข้าพเจ้าพ้นจากมือของคนในประเทศยูเดียที่ไม่เชื่อ และเพื่อให้การปรนนิบัติเนื่องด้วยผลทาน ซึ่งข้าพเจ้านำไปยังกรุงเยรูซาเล็ม เป็นที่พอใจของธรรมิกชน เพื่อข้าพเจ้าจะได้มาหาท่านตามชอบพระทัยพระเจ้า ด้วยความชื่นชมยินดี และมีความเบิกบานแจ่มใส ที่ได้พบท่าน ขอพระเจ้าแห่งสันติสุข จงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด อาเมน พี่น้องคะ จากพระคัมภีร์ตอนนี้ ให้หัวข้อว่า เปิดใจอัครทูตเปาโลผู้รับใช้พระเจ้า บทเรียนที่ได้รับจากพระคัมภีร์ตอนนี้ มี3บทเรียนด้วยกันค่ะ บทเรียนที่1อยู่ในข้อที่22ถึงข้อที่24มีใจผูกพันคิดถึงพี่น้องอย่างจริงใจ อัครทูตเปาโลปรารถนาที่จะไปพบพี่น้องที่กรุงโรม แต่มีอุปสรรคปัญหาไม่สามารถไปได้ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีอุปสรรคใดๆแล้ว พร้อมที่จะไปหาพี่น้องที่กรุงโรมได้และปรารถนาจะพบ จะอยู่ร่วมบันเทิงใจกับพี่น้องและจะขอรบกวนพี่น้องช่วยจัดเตรียมเพื่อการเดินทางต่อ ให้ด้วย โดยปกติแล้วนะคะคนที่จริงใจ สนิทสนมกันจริงๆนะคะ จึงจะสามารถพูดคุยกันแบบไม่ต้องระวังตัวอะไรโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะพี่น้องหรือการสนับสนุนในการเดินทางต่อไปในชีวิตของเราควรจะมีพี่น้องที่รู้จักรู้ใจกัน เข้าใจเห็นอกเห็นใจกันพร้อมที่จะแบ่งปัน เรื่องราวชีวิตส่วนตัวของเราแม้กระทั่งเรื่องการเงิน ก็สามารถ พูดคุยกันได้นะคะ บทเรียนข้อที่2มีใจรักและห่วงใยสงเคราะห์พี่น้องที่ประสบความยากลำบาก ปรากฏอยู่ในข้อที่25ถึง29นะคะ อัครทูตเปาโลมีภาระใจที่จะช่วยเหลือพี่น้องที่กรุงเยรูซาเล็ม เนื่องจากพบกับความยากลำบากในการกันดารอาหาร จึงไปแบ่งปันให้กับพี่น้องที่แคว้นมาซิโดเนีย แคว้นอาคยา และพี่น้องได้เห็นชอบเรี่ยไรเงินไปช่วยพี่น้องที่เยรูซาเล็ม เพราะพี่น้องธรรมิกชนได้ยินดียอมรับธรรมิกชนคนต่างชาติเข้ามาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ท่านอัครทูตเปาโลยินดีมาก ที่จะไปเยี่ยมพี่น้อง ที่กรุงโรม หลังจากได้ทำพันธกิจในการช่วยเหลือ สงเคราะห์ธรรมิกชน ที่ยากลำบากแล้ว พี่น้องคะ เราในฐานะที่เป็นธรรมิกชนของพระเจ้า เมื่อเราพบพี่น้องที่ขัดสน ยากลำบาก เราก็ควรจะแสดงน้ำใจรักและห่วงใย สงเคราะห์พี่น้องของเราเช่นเดียวกับ อัครทูตเปาโลนะคะ บทเรียนข้อที่3มีใจถ่อมขอร้องให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อตนเอง ปรากฏอยู่ในข้อที่30ถึงข้อที่33นะคะ อัครทูตเปาโลขอให้พี่น้องที่กรุงโรมอธิษฐานเผื่อ ให้พ้นจากอันตรายที่คนที่ไม่เชื่อในกรุงเยรูซาเล็ม อธิษฐานเผื่อการเกิดผลดีในการทำการสงเคราะห์ พี่น้องที่กรุงเยรูซาเล็ม และอธิษฐานเผื่อการมาพบปะกับพี่น้องที่กรุงโรมด้วยนะคะ การที่เราขอร้องให้คนอื่นอธิษฐานเผื่อตนเองนะคะเป็นการแสดงออกถึงความถ่อมใจ เพราะเรารู้ว่าการอธิษฐานของพี่น้องนั้นมีคุณค่า มีความหมาย เราไม่สามารถอยู่โดยลำพังได้แม้เราจะเข้มแข็งแค่ไหนก็ตามนะคะ เราก็อาจจะล้มลงได้ ความกล้าบ้าบิ่นของท่านอัครทูตเปาโลไม่ได้ทำให้ลำพอง แข็งกร้าว แต่ยังพร้อมแสดงความถ่อมใจ ขอความช่วยเหลือกับคนอื่นได้ บางครั้งเราคิดว่าเราต้องอธิษฐานเฉพาะเรื่องที่สำคัญจำเป็นเท่านั้น แต่อาจารย์เปาโลขอให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อทุกเรื่อง ที่ต้องการเสนอ นะคะ สรุปค่ะไม่ว่าเราจะเป็นใคร ยิ่งใหญ่สำคัญแค่ไหนก็ตาม เราได้เห็นบทเรียนจากชีวิตของท่านอัครทูตเปาโลแล้วว่า ท่านเปิดใจถึงความรักความผูกพัน เป็นกันเองกับพี่น้องธรรมิกชนทุกคน ท่านมีใจรัก มีใจห่วงใยพี่น้องที่ต้องเผชิญความทุกข์ยากลำบาก ท่านพร้อมที่จะทำงานหนัก พร้อมที่จะประสานเพื่อนำการแบ่งปันความรักความห่วงใย ต่อพี่น้องธรรมิกชน อาจารย์เปาโลไม่ถือเขาถือเรา ไม่เกี่ยงว่าไกลหรือใกล้ ท่านได้ทุ่มเทชีวิตของท่านเพื่อพันธกิจของพระเจ้าอย่างแท้จริง และยิ่งกว่านั้นท่านมีใจถ่อมพร้อมขอความช่วยเหลือจากพี่น้อง โดยเฉพาะเรื่องการอธิษฐานเผื่อ ในความต้องการของตนเอง บทเรียนวันนี้นะคะ เราลองมานั่งลงพิจารณาจิตใจของเราเอง ดีไหมคะว่า เรามีจิตใจเช่นไร ในการดำเนินชีวิตทุกวันนี้ เปิดใจของเรากับพระเจ้า เปิดใจของเรากับพี่น้อง พร้อมที่จะปรับปรุง เปลี่ยนแปลงท่าที ให้มีจิตใจเหมือนกับพระเยซูคริสต์ ด้วยกันค่ะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ สาธุการแด่พระบิดาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ ที่สอนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ ว่าควรจะช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน เมื่อเห็นพี่น้องเกิดความทุกข์ยากลำบาก เราพร้อมที่จะช่วยเหลือและแบ่งปัน แบ่งเบาภาระ ของพวกเขา พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์ขอพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนนั้นมีใจรักมีใจเมตตามีใจห่วงหาอาทรพร้อมที่จะช่วยเหลือพร้อมที่จะแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกัน พระบิดาเจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับคำสอนในวันนี้ ลูกอธิษฐาน ขอบพระคุณพระองค์ด้วยความเชื่อร่วมกัน ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องคะ ถ้าพี่น้องเห็นว่าคลิปเฝ้าเดี่ยวนี้ มีประโยชน์และเป็นพระพรต่อพี่น้อง ขอพี่น้องที่จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่เป็นพรต่อผู้อื่นต่อไปด้วยนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ